ฮัลโหล สวัสดีค่ะสำหรับ episode ที่ ห้า เนี่ยพินก็อยากจะมาพูดในเรื่องของตัว criteria ของ IELTS speaking กันสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับคนที่จะสอบ IELTS ก็จะรู้ดีเลยว่าในส่วนของ reading และ listening เนี่ยมันจะมีคะแนนที่ specific มาให้อยู่แล้วว่า ถ้าได้คะแนนเท่านี้จะได้ band ที่เท่าไหร่ถูกไหมแต่ว่าสำหรับตัวของ speaking และ writing เนี่ยมันไม่ได้มีคะแนน หนึ่ง สอง สามอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการใส่หลักเกณฑ์แล้วก็กำกับไว้เลยว่า ถ้าพูดแบบนี้ถ้าเขียนแบบนี้จะได้ band ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพินก็จะมาทำ writing ใน episode หน้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาเน้นที่ speaking กันก่อนว่า เราต้องพูดแบบไหนถึงจะได้ band ที่สูงค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เราก็ต้องโฟกัสที่ band สูงสุดไปเลยก็คือเป็น band เก้านะคะเราต้องมี goal ที่สูงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาสิ่งที่ได้รับในวันนี้เนี่ยไปดัดแปลงการฝึกซ้อมของตัวเองว่าทำยังไงที่เราจะสามารถทำตามสิ่งที่เขาต้องการได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพินจะขอดูตามไปด้วยนะคะ มันจะได้ตรงตามสิ่งที่ IELTS เขาได้ออกตารางไว้เนาะ อย่างในส่วนแรกค่ะ เขาบอกว่าเขาจะมีการ evaluate ในเรื่องของ fluency and coherence ก็คือในเรื่องของความลื่นไหล แล้วก็ coherence ก็คือความสอดคล้องกันนั่นเองค่ะ If you want to get band nine, then you have to speak fluently with only rare repetition or self-correction ก็คือต้องมีการพูดลื่นไหลโดยที่มีการ repetition คือการพูดซ้ำคำเดิมๆเนี่ยน้อยนะคะ แล้วก็ต้องมี self correction ก็คือการแก้คำผิดให้ตัวเองเนี่ยน้อยมากๆ self correction เป็นแบบไหนก็ for example, today I feel exhaustion. Oh, no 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 I mean exhausted. เออ get feel ปะคือเหมือนเราพูดแล้วเราก็แก้ให้ตัวเองเนี่ย ถามว่ามีได้ไหมก็พอมีได้แต่ว่าอย่าเยอะมากจนเกินไปค่ะ ก็คือต้อง rare คือให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างที่สองค่ะ Any hesitation is content related, not language related. ก็คือเวลาที่เราแบบ stuck เราลังเลเนี่ย มันเกิดจากในเรื่องของ content คือในเรื่องของเนื้อหา แต่ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของภาษาค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ย examiner หรือว่าคนที่ฟังอ่ะ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรา stuck เพราะอะไรเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็มีการฝึกมาอย่างดีแล้วเนาะ เพื่อที่จะ differentiate ระหว่างสองอย่างนี้ได้ แล้วก็ต้องเชื่อใจเขานะคะ ส่วนสำหรับตัวเราเราจะทำยังไงให้เรา stuck น้อยที่สุดไม่ว่าจะเกี่ยวกับ content หรือว่าเกี่ยวกับในส่วนของ language ก็ควรจะมีน้อยที่สุดอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า เออ เขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่าตอนนี้เราไม่ได้ stuck เพราะ language นะ ก็คือเวลาที่อยู่ที่บ้านเราฝึกซ้อมเนี่ย เราพยายามคิดว่ามันจะมี topic อะไรบ้างที่เราจะเจอค่ะ คืออย่าคิดว่าบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะไม่ถามนะคะ อย่างบางทีของพินเจอในเรื่องของตัวเลข เจอในเรื่องของโชคลางอย่างเงี้ยก็มี หรือในเรื่องของดวงดาวอย่างเงี้ย อย่างลูกพี่ลูกน้องพินเขาบอกว่าเขาเจอในเรื่องของดวงดาว เกี่ยวกับ universe อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ ก็พยายามคิดไว้ว่าเออจะเจอ topic อะไร แล้วก็จะมีการร่างไว้ว่าฉันจะพูดอะไร หนึ่ง สอง สาม อาจจะไม่ต้องแบบเป็น full sentence เนาะ แต่ว่าให้พอรู้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร ต้องมี vocabs อะไรที่เราอยากจะใส่เป็นพิเศษค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยในการที่ลดการ stuck ของเราลงได้ อย่างที่สามค่ะก็คือ develops topics fully and appropriately ก็คือต้องมีการขยายความอย่างสมบูรณ์แล้วก็เหมาะสมค่ะ อย่างเช่น for example ถ้าเกิด examiner ถามพินว่า "Can you please describe yourself?" แล้วพินบอกว่า "I'm an ambitious person" เป็นคนที่ทะเยอทะยานพินก็ต้องบอกว่าทำไม เพราะว่าเป็นคน goal oriented หรือเปล่า มี big uh, big aspirations หรืออะไรก็ว่าไปเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการขยายความค่ะว่าทำไมเนาะ พยายามทำอย่างเงี้ยทุกคำถามค่ะ ยกเว้นช่วงแรกๆนะที่เขาให้เราแบบ introduce ตัวเองอันนี้คือเขาแค่ break the ice เฉยๆ แล้วก็เออตอบสั้นๆไป I'm Pin หรืออะไรเงี้ย แล้วก็เวลาเขาถาม ไอ ดี เราเราก็ไม่ต้องแบบไปพูดยื่นเยือนะคะ แล้วก็แบบ here it is อะไรเงี้ยก็พอ แต่ว่าหลังจากที่มันเริ่ม part หนึ่งแล้วเนี่ย พยายาม develop คำตอบตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ uses cohesive devices naturally and effortlessly ก็คือต้องมีการใช้ cohesive devices อย่างธรรมชาติ แล้วก็ effortlessly ก็คือเหมือนเราไม่ต้องพยายามอะคือจริงๆเราก็ต้องพยายามนั่นแหละ แต่ว่ามันดูเหมือนมันทุกอย่างมันธรรมชาติไปหมดเลย ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก cohesive devices ว่ามันคืออะไรเนาะ มันก็คือเป็นคำเชื่อมหรือว่าคำสันธานนั่นเองค่ะ ก็พวก fanboys ที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆเนี่ยก็คือใช้ได้เหมือนกันเนาะ อย่างเช่น fanboys ก็มีอะไรบ้าง มี for and and คืออะไรนะ nor <laughs> boys ก็คือมี but or yet so อะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้แต่ว่าใช้ให้มันถูกค่ะ แล้วก็จะมีพวก transitions ต่างๆ เนาะ อย่างเช่นสมมติถ้าเราจะเชื่อมสิ่งที่มันเป็นในทางเดียวกันแบบ อันนึงเป็นเหตุ อันนึงเป็นผลก็จะเป็น therefore ดังนั้น thus as a result หรือว่าถ้าเราจะ contrast กันก็จะเป็น nevertheless nonetheless เกิดว่ามันเป็นตัวเน้นอาจจะเป็น particularly especially ถ้าเป็นตัว example for example จะเป็น for instance อะไรเงี้ย คือมีเยอะมากๆ อันนี้พิมก็คิดไม่ออกแล้ว แต่ว่ามันมีคำเชื่อมเยอะมากจริงๆ เนาะ ส่วนที่สองนะคะก็คือจะมีการ evaluate ในเรื่องของ lexical resource อันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับ vocabulary นั่นเอง ก็คือ uses vocabulary with full flexibility and precision ต้องมีการใช้ vocab อย่างยืดหยุ่น flexible แล้วก็ precise ก็คือแม่นยำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายคำที่เราจะ tricky โดยเฉพาะพวกคำที่มันต้องเข้าคู่กันเนาะ หรือว่าพวก phrasal verbs ก็จะต้องดูว่า verb ตัวนี้ต้องเข้าคู่กับ preposition อะไรค่ะ ตรงนี้มันต้องอาศัยการจำอย่างเดียวเลย มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรค่ะ แต่ว่าวิธีการที่พินอยากจะแนะนำก็คือคำไหนเราไม่มั่นใจก็อย่าใช้ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิด error ได้เนาะ เราใช้คำที่เรามั่นใจ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ uses idiomatic language naturally idiomatic language ก็คือคำที่เป็นสำนวนคำที่ความหมายมันไม่ได้ตรงกับตัวมันจริงๆอะค่ะ อย่าง phrasal verbs ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น หรืออาจจะเป็น idioms ที่เราได้ยินตามปกติอย่าง break the ice เมื่อกี้พิมพ์พูดใช่ไหม ถ้าแปลตามตัวมันก็คือการ แตกน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งแตกถูกปะซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ มันคือการที่เราแบบทำให้บรรยากาศมันแบบไม่อึดอัดอย่างเงี้ยคือการ break the ice แล้วก็อย่างที่เราเจอบ่อยๆ break a leg ใช่ไหมเวลาเพื่อนจะไปแข่งขันเพื่อนจะไปแสดงเราอยากจะให้กำลังใจว่าสู้ๆนะ break a leg ซึ่งถ้ามันแปลตรงตัวก็คืออยากให้เพื่อนขาหัก ซึ่งมันไม่ใช่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้แหละใส่ไปบ้างมันเป็นการเพิ่มคะแนนค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ใส่ทุกประโยคเนาะ ก็ตามเขาก็คือต้อง naturally ต้องใช้อย่างธรรมชาติค่ะ และสุดท้ายค่ะ rare minor errors in word choice ต้องมีการผิดพลาดในเรื่องของ word choice น้อยมากๆค่ะคำว่า word choice อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ยากนิดนึง เพราะว่ามันกว้างเนาะ คือการเลือกคำ คือหมายความว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยมันตรงตามบริบทที่เรากำลังพูดหรือเปล่า เราต้องเข้าใจว่า I E L T S speaking เนี่ยเขาต้องการดูว่าเราสามารถใช้ภาษาได้ธรรมชาติหรือเปล่า คำมันอาจจะไม่ได้ formal ขนาดนั้น อาจจะออก casual นิดหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เราดูว่านี่คือภาษาเขียนหรือภาษาพูดตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ ค่ะในส่วนที่สามนะคะคือ grammatical range and accuracy คือในเรื่องของหลักไวยากรณ์และก็ความแม่นยำค่ะ For band nine เราจะต้อง uses a full range of structures naturally ก็คือต้องมีการใช้โครงสร้างที่เป็นขอบเขตที่สมบูรณ์แล้วก็แม่นยำเนาะในที่นี้ก็คงหนีไม่พ้นไวยากรณ์ค่ะ ก็คือต้องเรียนพวก tense พวก structures ต่างๆ ว่า subject verb noun adverb adjective อะไรพวกนี้จะวางตรงไหน แล้วก็ produces consistently accurate structures ก็ไม่ได้ต่างจากข้อแรกมากเนาะ ก็คือตัวโครงสร้างก็ต้องแม่นยำ อย่างสมมติอะมันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของ tense อย่างเดียว อาจจะเป็นในเรื่องของว่า ถ้าคนเรียนภาษาอังกฤษก็จะรู้ว่าประโยคเนี่ย จริงๆ แล้วประโยคมันเริ่มต้นจาก subject และ verb แค่นั้นจบ แค่นั้นมันคือประโยคแล้ว แต่ว่าเราจะต้องมีการเพิ่มขยายความต่างๆ เข้าไปถูกไหมคะ บางที verb อย่างเดียวไม่พอ เราอาจจะต้องใส่กรรมเข้าไป object เพื่อที่จะรู้ว่าเรากระทำกับอะไร บางทีกรรมอย่างเดียวก็ไม่พอ เราต้องการขยายว่ากรรมตัวนี้เป็นอะไร แล้วก็จะใช้ adjectives เข้าไป บางทีไม่พอเราอยากจะขยายประโยค อยากจะขยายกริยา เราก็จะต้องใช้ adverb เข้าไป เพราะฉะนั้นมันมีอะไรเยอะมากๆที่มันเป็นรายละเอียดยิบย่อยอะค่ะ เราก็ต้องพยายามเรียนในส่วนของตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยเพินจะมาทำคลิปแยกในอนาคตค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ errors are extremely rare and hard to notice สุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะพยายามเรียนหลักไวยากรณ์มากเท่าไหร่เนี่ย ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเราไปสังเกตเจ้าของภาษา native speakers เนี่ย เขาก็ยังมีการ slip มีการพูดผิดบ้างนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การพูดผิดมันก็ acceptable แต่ว่าต้อง extremely rare ก็คือน้อยมากๆ แล้วก็ hard to notice คือสังเกตได้ยากค่ะ And finally, pronunciation ก็คือการออกเสียงนั่นเอง สังเกตว่าพินพูดว่าการออกเสียงนะคะ พินไม่ได้บอกว่าสำเนียงเนาะ เพราะว่าหลายๆคนยังผูกว่า pronunciation คือ accent ซึ่งสำเนียงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ background เราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ไม่ได้เอามาวัดค่ะ แต่ว่าเขาจะดูที่การออกเสียงของเราว่ามันชัดเจนหรือเปล่า แล้วมันออกเสียงถูกไหมสำหรับคน band เก้านะคะ ก็คือ uses pronunciation with full control ต้องมีการควบคุมที่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดคำไหนเราก็ต้องออกเสียงให้ถูกเนาะตามหลัก I P A ค่ะ แล้วก็ sustained flexible use of features features ในที่นี้ก็คือ stress, rhythm and intonation ต้องมีการ stress คำก็คือการเน้นคำให้ถูก rhythm ก็คือท่วงทำนองนะคะ แล้วก็ intonation intonation เนี่ยก็คือในเรื่องของเสียงขึ้นเสียงลงนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายค่ะ is effortless to understand ก็คือมันไม่ได้ยากต่อการเข้าใจอะค่ะ คือไม่ว่าเราจะพูดสำเนียงอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าคนที่ฟังเราจะต้องฟังเรารู้เรื่องว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร อันนี้คือ keyword สำคัญที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักการที่ยากว่าเสียงขึ้นเสียงลงเราต้องเสียงขึ้นตรงไหน ถึงบางคนจะบอกว่าเวลาเป็นคำถามที่เสียงขึ้นมันก็ไม่เสมอไปถูกปะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะสิ่งที่สำคัญสุดคือ เราทำยังไงให้ message ของเรา convey ไปที่อีกคนนึงได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือในส่วนของ criteria ที่พินอยากจะมาแชร์ในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะไปสอบ IELTS นะคะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนเลยนะว่าทุกคนแบบทำได้ break a leg <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย.